ผม เป็นคณบดีคณะแพทยศาสตร์คนที่แปด ดำรงตำแหน่งในระหว่าง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ โครงการแรกที่สุดเลยที่ผม เริ่มทำงานเนี่ยได้ตั้งไว้ สองอย่างที่สำคัญมากเลย นะครับ อันที่หนึ่งก็คือการจะพัฒนาระบบ ไอ ที ของคณะแพทยศาสตร์ ให้มีความก้าวหน้า แล้วก็มีความเสถียรนะครับ อันนี้คืออันที่หนึ่งเลย เพราะว่าอันนี้เนี่ยถ้าเผื่อเราสามารถทำได้สำเร็จเนี่ย มันจะทำให้ประสิทธิภาพของการทำงาน โดยรวมแล้วมันจะต้องดีขึ้น รวมทั้ง จะสามารถทำให้ ลดการใช้จ่าย แล้วก็เพิ่มรายได้ให้กับ โรงพยาบาลและคณะแพทยศาสตร์ได้ ประเด็นที่สอง ก็เป็นการคิดถึงกรณีที่ คณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลของเราเนี่ยมีคนจำนวนมากที่มาใช้บริการ แต่ไม่มีที่จอดรถ เพราะฉะนั้นโครงการที่สองที่ได้ตั้งขึ้นมาก็คือ จะพยายามสร้างที่จอดรถ ซึ่งในที่จอดรถนั้นเนี่ยเดิมตั้งใจไว้ว่า จะให้รวม เรือนพักญาติอยู่ในนั้นให้เป็นลักษณะของ เป็นเหมือนกับเป็นโฮสเทล ราคาย่อมเยาที่ที่ญาติสามารถมาพักได้ผนวกอยู่ในนั้น รวมทั้ง อยากจะให้มี ส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายอยู่ในนั้นด้วย เดิมตั้งใจไว้ว่าจะสร้างในบริเวณที่เป็นเรือนพักญาติที่เดิมตั้งอยู่ สองโครงการนี้ได้ดำเนินมา โดยมีอุปสรรคหลายประการเหมือนกันนะฮะ แล้วจริงๆแล้วมันจะสำเร็จได้หลังจากที่ผมพ้น ตำแหน่งไปแล้ว โดยคณบดีท่านที่ต่อเนื่องมาเช่นอาจารย์พิเศษเป็นต้น ในส่วนของนักศึกษาแพทย์ เรามีจำนวนที่เพิ่มขึ้น มาก จำได้ว่าประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด คนต่อปี เพราะฉะนั้นการที่เรามี นักศึกษาแพทย์จำนวนมาก เราก็ต้องมี โรงพยาบาลร่วมสอน ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้ผมเกิดความรู้สึกอันหนึ่งก็คือว่า โรงพยาบาลของเรามี คนไข้ ที่นับวันจะ ยุ่งยาก รักษายาก บางที อาจจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับการสอนนักศึกษาแพทย์ ดังนั้นจึงตอนนั้นเนี่ยอยากจะให้มีการ ทำให้โรงพยาบาลเรามีระดับที่เป็น ระดับ ประมาณทุติยภูมิส่วนหนึ่ง กับส่วนนี้เป็นการบริการชั้นเลิศไปเลยนะฮะ การจะทำให้มันเป็นชั้นเลิศเนี่ย มันจะต้องมีส่วนของ material ที่สำคัญก็คือคนไข้ ที่มีความสลับซับซ้อน ที่จะต้องใช้เทคโนโลยีในการรักษาที่ ที่ยุ่งยาก เป็นฐานเพื่อให้การวิจัยนั้นเนี่ยสามารถไปสู่ความเป็นเลิศได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้หลายๆอย่างเนี่ยมันก็เป็นความคิดที่มันร่วมกันในการที่จะ อยากจะให้มีการสร้าง Excellence Center เกิดขึ้น นอกจากนั้นก็จะมีโครงการที่สำคัญมากเลยก็คือพยาธิใบไม้ตับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ ก็อยู่ในช่วงที่กำลังพัฒนามีผลงานวิจัยเยอะ แล้วตรงนี้ผมจำได้ว่าในปลายสมัยของผมเนี่ย เราพยายามอยากจะให้โครงการ เกี่ยวกับพยาธิใบไม้ตับเนี่ยให้ เกิดผลในในระดับประชาชน ตอนนั้นได้ประสานกับทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้มีการจัดเสวนาเพื่อให้เห็นถึงความจำเป็นมี Impact ของการรักษาโรคเกี่ยวกับเรื่องนี้ของท้องถิ่นของเรานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ต่อมาไปหลังก็ทราบว่า โครงการเรื่องของการจัดการเรื่องพยาธิใบไม้ตับเนี่ย ก็ก็ได้รับการเห็นความสำคัญจากรัฐบาลนะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้มีการริเริ่มในการที่จะทำการ รักษาที่เรียกว่าระบบบูรณาการนะครับ ซึ่งระบบบูรณาการตรงนี้เนี่ย บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่า โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลที่อาศัยพระนามของสมเด็จย่า แล้วก็เป็นโรงพยาบาลรัฐบาล การที่ถ้าเราจะเปิดอะไรที่สำหรับคนที่มีเงิน หรือบริการอย่างดี ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะสอดคล้องไหม แต่ผมเองผมมีความรู้สึกว่า จริงๆแล้วสถานพยาบาลมันควรจะรักษา คนไข้นะยากดีมีจน จริงๆแล้วเนี่ยในในการดูแลรักษาพยาบาลเนี่ย มาตรฐานการแพทย์เนี่ยมันต้องเหมือนกัน แต่ว่าค่าใช้จ่ายส่วนที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่าเหมือนกับ hotel service เนี่ย ตรงนี้อาจจะต่างกันได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่มาของการที่เรา คิดในเรื่องของการทำระบบบูรณาการ ซึ่งตอนนั้นนี่ก็จะมีการ ผ่าตัดนอกเวลานะฮะก็จะเริ่มกันในในช่วงนั้นที่เป็นเป็นจริงเป็นจัง มีการใช้ งบประมาณเงินรายได้ในการที่จะเอามาใช้จ่ายกับเรื่องนี้นะครับ มีการเปิดคลินิกนอกเวลาที่จะค่อยๆเป็นจริงเป็นจังเพิ่มขึ้นนี้เป็นต้น จนทุกวันนี้ระบบนี้คิดว่ายังเป็นยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับ ก็จึงได้หารือกับทางมหาวิทยาลัย ในการที่จะใช้ส่วนหนึ่งของงบประมาณเงินรายได้ มาจัดเป็น เงิน ที่เกี่ยวข้องกับ การจ่ายตามศักยภาพในการทำงานนะครับที่เรียกว่า performance pay ในช่วงนั้นเนี่ย ว่าด้วยเรื่องของการก่อสร้างต่างๆนะครับมันเป็นช่วงที่ตึกสว ซึ่งสร้างมานานสิบปีกว่าจะได้ได้เสร็จเนี่ยก็ก็อยู่ในช่วงที่ผมบริหารงานกันอยู่นะฮะตอนนั้นเนี่ย ได้มีการ คิดร่วมกับผู้อำนวยการวินัยถึงตอนนั้น แล้วก็ร่วมกับ มูลนิธิโรคไต นะฮะเป็นเป็นพื้นฐานเริ่มต้น ที่จะย้ายอาคาร คลังเลือดกลาง มาสู่ปัจจุบันซึ่งเป็นตึกกวเนี่ยนะครับอันนั้นก็คือโครงการที่พวกเราเริ่มต้นพูดถึงพื้นที่ของกองบาดาลกองบาดาลนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการขอพื้นที่กองบาดาล มา คืนให้กับมหาวิทยาลัยและคณะแพทยศาสตร์เนี่ย ผมเป็นคนเริ่มต้น โดยผมได้หารือกับ อาจารย์กนกวงศ์ตระงาน นะทางโรงพยาบาลเราเนี่ย เป็น ผู้ที่ เริ่มต้น เสนอขอพระราชทาน พระบรมราชานุญาตให้มีวันศรีนครินทร์และกองทุนวันศรีนครินทร์เกิดขึ้นในเบื้องต้นก็จะให้แค่ สำหรับผู้ป่วยรายได้น้อย ต่อมาตอนผมเป็นคณบดีผมก็ขยายให้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะส่งเสริมในเรื่องของการเรียนการสอนการวิจัยและการบริการอื่นๆอะไรต่างๆนะอันนี้คือการขยายวัตถุประสงค์ของของโครงการแล้วก็นอกจากนั้นก็ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จาก สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในในสมัยนั้นนะครับซึ่งท่านพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทรงเป็น องค์อุปถัมภ์ ของกองทุนวันศรีนครินทร์นะฮะช่วงที่ผมเป็นผู้อำนวยการในตอนนั้นเนี่ย ก็เป็นผู้ริเริ่มในการที่จะ ตั้งเครือข่ายที่เรียกว่า ยู ฮอสเน็ต นะฮะเครือข่ายการบริหารร่วมกันของ สถาบัน ผลิตแพทย์ นะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ทราบว่า ก็ได้มีการก่อร่างขึ้นมาอย่าง มั่นคงใน ยู ฮอสเน็ต นะฮะก็ ก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริการรักษาพยาบาลและการบริการเรื่องคุณภาพ ก็เนื่องในโอกาสที่คณะแพทยศาสตร์ ได้ ก่อตั้งมาเป็นเวลาห้าสิบปี ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นคนก็เป็น วัยที่ได้มีประสบการณ์มาเยอะ เป็นวัยที่ประสบความสำเร็จแล้วอย่างน้อยก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะก็ผมก็คาดว่า สถาบันของเรา จะต้องเป็นสถาบันที่ โลกจะต้องรู้จักเรา ในนามของ ผู้ผลิตแพทย์ ผู้สร้างบริการให้กับประชาชน ผู้สร้างงานวิจัยนวัตกรรม แล้วก็เป็นผู้ที่สามารถจะธำรงรักษา ศิลปวัฒนธรรมอันดีของชาติเรา สืบไป ขอบคุณครับ